สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะพาน้องบุญวาทย์ไปรับวัคซีนค่ะ ก็เลยมาแปรงผมแปรงขนให้กับน้องนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปรับวัคซีนค่ะ ก่อนอื่นแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณแม่ส้มมากๆนะคะ ที่ ให้น้องบุญวาทย์ได้ไปรับวัคซีนเข็มที่2นะคะ ขอให้แม่ส้มเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะนะคะ หลังจาก ก็พาน้องไปช่วงกลางวันนะคะ แดดก็ร้อนมากเลยนะคะ น้องก็ไม่งอแงไม่อะไรนะคะ รับวัคซีนเข็มที่2 เข็มที่3ก็จะ วันที่16มีนานะคะ น้องก็จะได้ไปรับวัคซีนอีกเข็มสุดท้ายนะคะ หลังจากนั้นก็น่าจะเป็นในเรื่องของทำหมันนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณแม่ส้มอีกครั้งนะคะ หลังจากที่น้องเดินทาง กลับมาถึงบ้านนะคะ แม่น้อยก็ ไปซื้อค่ะ พาน้องไปซื้อน้ำแข็งนะคะ พาน้องไปซื้อน้ำแข็ง เอามาให้พี่ๆนะคะ เพราะว่าแดดร้อนมากก็เลยเอาน้ำแข็งเพื่อที่จะให้เด็กๆได้กินนะคะ กินแล้วก็บางทีเขาก็ไปนอนเบียดอยู่ใกล้ถังน้ำแข็งนะคะ เพราะว่าร้อน มีอายเย็นออกมาหน่อยนึงก็ถือว่ายังดีนะคะ แม่น้อยก็เอาน้อง บุญวาทนะคะออกมาเล่นที่เตียงนะคะ อันนี้ คือแบบว่าน้องมาเหนื่อยๆนะคะ น้องมาเหนื่อยๆก็เลยให้น้องมาเล่นอยู่ที่เตียงกับแม่น้อยนะคะ โดยที่ นี่แหละน้ำแข็งค่ะ เอาน้ำแข็งใส่ เอาน้ำแข็งวางให้น้องเตะไปเตะมานะคะ ให้ไม่เอาประมาณก้อนหนึ่งนี่แหละ ก้อนหนึ่งสองก้อนให้เขาแบบ ให้นั่งให้เล่นอยู่ใกล้ๆนะคะ ให้เขานอนอยู่ใกล้ๆนะคะ ประมาณสักก้อนหนึ่งสองก้อนน้อยๆนี่แหละค่ะ พอให้เขารู้ว่ามีน้ำแข็งนะคะ แล้วเขาก็จะไปเบียดอยู่ที่ ถังน้ำแข็งนะคะ ไปเบียดอยู่ที่ถังน้ำแข็งที่แม่น้อยซื้อมานะคะ เพราะว่าใส่ไว้2ถังนะคะ จะได้แบบ จะได้หายคลาย จะได้คลายร้อนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ แม่น้อยก็มานั่งเล่นกับน้องบุญวาทย์ข้างนอกนะคะ เอาน้ำแข็งที่เหลือนะคะ <laughs> มาแขวนใส่ตรงพัดลมนะคะ ให้มันมีอายเย็นออกมาอย่างนี้นะคะ จะได้เย็นๆกับน้องบุญวาทนะคะ เนี่ยค่ะ น้องก็มาเล่นกับแม่อยู่ข้างนอกนะคะ <laughs> โดนพัดลมก็จะเย็นๆแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่ง เคยเจอแบบลมเย็นๆแบบนี้นะคะ น้องก็คงจะยังไม่คุ้นนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> ตัวอื่นก็นอนเบียดเบียดถังน้ำแข็งอยู่ข้างในนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะแม่น้อยก็เดินทางไปที่โลตัสนะคะ เพราะว่าไปซื้อถังนะคะ เพื่อที่จะมาเทน้ำดื่มไว้ให้กับเด็กๆนะคะ เพราะว่าแม่ส้มนะคะ ให้ไปซื้อมาไว้ให้กับเด็กๆนะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณแม่ส้มอีกครั้งนะคะ ที่ท่านเอ็นดูแล้วก็เมตตาเด็กๆบ้านสามบุญ ให้เด็กๆมีน้ำกินไว้ ในช่วงฤดูร้อนนะคะ เพราะว่าเด็กๆน่าจะใช้เยอะนะคะ เพราะว่าแม่น้อยก็เปลี่ยน เช้าเช้าเย็นนะคะ เช้าเย็นนะคะ เช้าเย็นทีละ2ถังอย่างนี้นะคะ ถ้าได้ไปซื้อน้ำแข็งมาใส่ก็ น้ำกินก็ไม่เปลืองนะคะ เพราะว่าเอาน้ำแข็งใส่ให้น้องนะคะ น้องจะได้กินเย็นๆอย่างนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าทำถูกหรือทำผิดนะคะ <laughs> เอาน้ำแข็งให้เขาอยู่ใกล้ๆนะคะเขาก็กินนิดเดียวนะคะ แต่ว่าเขาก็น่าจะนอนบิดเบียดอยู่ใกล้ๆกับ ถังน้ำแข็งนั่นนะคะที่แม่น้อยสังเกตนะคะ เหมือนตอนที่แม่น้อยเลี้ยงเด็กๆสามบุญบนบ้านนะคะ ก็เอาอย่างนี้ค่ะเอาถังน้ำแข็งใส่ เอาน้ำแข็งใส่ถังแบบนี้นะคะให้น้องนอนอยู่ใกล้ๆอย่างนี้นะคะอันนี้แม่น้อยก็แพ็คขนมไปส่งที่ร้านค้าด้วยนะคะเนี่ยค่ะ มันก็ไม่ได้เยอะหรอกค่ะ แต่ก็ทำเคยทำแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ได้ซื้อมาแล้วอันนี้ก็คือเดินทางไปที่โลตัสนะคะโลตัสเพื่อไปซื้อถังน้ำตรงนี้นะคะ เนี่ยถังน้ำได้แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ